ใจไว้ทั้งหมด
ทุกๆอย่างเกิดขึ้น เป็นไปอย่างที่คิดเอาไว้หมดเลยครับแต่ว่าดันมีปัญหาเรื่องเสียงเสียงหมดตั้งแต่วันแรกเลย
เพราะเราป่วยด้วยเปล่าหมายถึงว่าเราป่วยก่อนก่อนที่จะขึ้นคอนเสิร์ตอีกอะ
ใช่ ใช่ครับพอดีว่าเรื่องเวลาซ้อมมันซ้อมติดกันสิบวันพอซ้อมสิบวันเสร็จปุ๊บแล้วเราขึ้นวันจริงเลยเราไม่ได้พักเลยครับก็เลยเรียบร้อยเลยครับ
มันนอยไหมพอเสียงมันหายไปหรือว่ากังวลว่ามันจะทำได้ไม่ได้เต็มที่อย่างเงี้ย
จริงๆน้อยมากเลยนะแต่ว่าบรรยากาศทุกอย่างมันดีมากไงเราก็ไม่อยากแบบนอยไปเลยอะไรอย่างเงี้ยครับแต่จริงๆถือว่าให้เจ็ดเต็มสิบนะรู้สึกว่าปีหน้าถ้ามีโอกาสแก้ตัวก็อยากแก้ตัวเพราะว่าเรื่องเสียงมันเป็นเรื่องที่สำคัญมากจริงๆครับ
อย่างวันนั้นก็มี moment ประทับใจพี่สิงห์อยู่ด้วยกันด้วย
โอ้หลายอย่างมากใช่คือหลายๆคนคิดถึงพี่สิงห์มากๆก็ทำให้พี่สิงห์ได้กลับขึ้นมาเจอกับแฟนๆหน่อยอะไรเงี้ยครับแล้วก็ไม่แน่เหมือนกันว่าพีเบก้าอาจจะกลับมาอีกครั้ง
อันนี้การ confirm ไหมเพราะว่าแฟนๆเองไม่แฟนๆก็เรียกร้องไงว่าอยากให้กลับมา
เฮ้ย คืออยาก confirm มากๆเลยครับแต่เดี๋ยวไปถามพี่ชายเราก่อนว่าพี่ชายเราว่างหรือเปล่า
คิวแน่นเหรอครับ
กำลังอ้อนเขาอยู่ฮะ
เออ
อ้อนว่ารับให้หน่อยฮะ
แสดงว่ามีคุยคุยกันอยู่แล้ว
มีคุยคุยกันอยู่ครับคุยกันตลอดครับใช่ครับ
เขาคิวยุ่งกว่าเราอีกเหรอ
อ่าด้วยภารกิจหลายๆอย่างของเขาตอนนี้กำลังย้ายบ้านด้วยครับพี่สิงห์ใช่ครับก็อาจจะยุ่งนิดนึง
อย่างคอนอย่างคอนเสิร์ตเราทำไมเขาถึงยอมมาให้แบบต้องเคลียร์คิวล่วงหน้านานขนาดไหนคุณ
นี่เป็นความน่ารักของสิงโตปราชญามากๆเพราะว่าผมโทรไปหาเขาเขาตอบตกลงเร็วมากทางที่ตอนแรกก็กลัวเหมือนกันว่าเขาจะสะดวกมาไหมอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่ากลายเป็นว่ามาง่ายมากครับแล้วก็ไม่ใช่แค่พี่สิงห์นะพี่ออฟพี่การพี่เตพี่นิวคือทุกคนน่ารักมากทุกคนแบบว่าให้พลังใจเกินร้อยอ่ะแบบได้อยากให้ทำอะไรบอกเลยพี่จะเต็มที่กับงานของน้องเลยอะไรอย่างเงี้ยครับคือผมภูมิพอใจมากกับตรงนี้
พอได้กลับมารวมตัวภาพบรรยากาศเก่าๆมันแบบว่า มาเยอะไหมครับคุณ
มากๆเลยครับคือเราห่างหายกันไปหลายปีมากๆตั้งแต่โควิดก่อนโควิดอีกอะไรอย่างเงี้ยครับก็ผมว่ามันเป็นเรื่องงามยามดีที่ดีมากๆที่ทำให้ ผมว่าทางผู้ใหญ่เขาก็จะได้เห็นด้วยนะว่าจริงๆแล้วพีเบก้าทุกๆคนยังไม่ไปไหนเลยทุกๆคนยังอยู่รออะไรอย่างเงี้ยครับ
แอบมี moment กลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ไหม
โอ้โหร้องไห้กันท่วมเลยฮะคอนเสิร์ตนี้ร้องไห้กันห้าหกรอบอะไรอย่างเงี้ยครับคือมันมีหลาย moment ที่ประทับใจด้วยอย่างของกวินก็ก็ร้องไห้เหมือนกันเพราะว่าอยู่กับน้องมาแล้วรู้ว่าแบบน้องเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับแล้ววันนี้น้องได้ขึ้นมาร้องเพลงผมก็ดีใจกับน้องมากอะไรเงี้ยครับแล้วก็พี่ปั๊บมาคอนเสิร์ตเราอีกอะไรเงี้ยครับมันก็เป็น moment ที่แบบ ผมไม่เคยได้มีโอกาสได้เล่นดนตรีกับโปเตโต้เลยอ่ะนี่เป็นครั้งแรกที่เราได้เล่นดนตรีกับเขาอะไรเงี้ยครับ
เป็นศิลปินในดวงใจเราด้วย
ดีใจ ในดวงใจตลอดกาลเลยครับ
เห็นว่ามีเพลงหนึ่งในคอนเสิร์ตอันนี้แฟนๆก็สงสัยว่าเออเสียงคอรัสนี่มันเสียงพี่สิงห์หรือเปล่ายังไงหน่อยบอกหน่อย
<laughs> ผมขอไม่ตอบดีกว่า ผมขอให้คำกันต่อไปว่าใช่หรือเปล่า <laughs> คือต้องบอกว่าตอนซ้อมอะครับผมไม่มีเสียงเพราะฉะนั้นพี่สิงห์เขาจะมาช่วยร้อง ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแอบแอบ record ไว้หรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกัน
ไอ้เรื่อง
อ่าล่าสุดเราก็มี
วันนี้เราจะมาลุ้นกันนะคะกว่า
มีแบบบางคนบางชาวเน็ตใช้
สิบเจ็ดสาขารางวัลนะคะ
คลิปเราขึ้นมาที่เราใช้คำที่แบบ
อ๋อ
โอ้โหต้องเรียกได้ว่าทุก
ไม่เหมาะสมอะไรอย่างเงี้ย
ผมว่ามันเป็นสิ่งที่ผมผิดพลาดเอง
แขนง ทุก creator นะคะใน
แล้วเราต้องทำใจยอมรับว่า
category ต่างๆ สิบเจ็ด สาขาวันนี้เราจะได้รู้กันแล้วนะคะว่าใคร
เราอาจไปทำให้ คนบางกลุ่มเชื่อแบบนั้น
จะเป็นสุดยอดแห่งปีนี้ค่ะ
ว่าเราเป็นคน เหยียดเพศอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
เราจะได้รู้กันนะคะ
แต่ ผมต้องพูดตามตรงว่า
และในระหว่างการประกาศรางวัลก็จะมีโชว์
ถ้าผมเหยียดเพศจริงๆอ่ะ
ศิลปินนักร้องเข้ามาไทยวันนี้ต่างๆถูกต้องค่ะรวมแล้ว exclusive นะคะเป็นโชว์ exclusive ที่จะทำขึ้นมาเพื่อ TikTok Award Thailand สองพันยี่สิบสามด้วยค่ะใช่ค่ะทักทายคนที่ดูอยู่ทางบ้านด้วยรับชมผ่านทางไลฟ์
ผมอยู่ไม่ได้ เพราะเพื่อนๆผมทุกๆคนเป็นหมดเลย คือเพื่อนๆที่อยู่ด้วยกันทุกวันมานอนที่บ้านทุกวันหรือว่าเพื่อนๆที่ไปเที่ยวด้วยกันหรือ ว่าใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยครับ ทุกๆคนเขาก็ มีทั้งเพศชายเพศหญิงและเพศทางเลือก ผมเลยรู้สึกว่า
ด้วย
อันเนี้ย
ทาง TikTok นะคะก็
ถือว่าเป็นบทเรียนของผมแล้วกันที่ครั้งหนึ่งเราเคยผิดพลาด
ฝากทักทายกันด้วยนะคะคุณผู้ชมจะได้รับชมกับความบันเทิงนอกจาก
ถ้าวันนี้ ไม่สามารถจำผมใหม่ได้
red carpet ของเราแล้วยังมีการประกาศรางวัลแล้วก็โชว์อีกเยอะแยะมากมายเลยค่ะ
ผมต้องขอโทษจริงๆ แต่ว่า ผมมั่นใจในตัวเองนะในเรื่องนี้ว่า
ตอนนี้นะคะเดี๋ยวอีกสักครู่จะได้เจอกับน้องๆนักแสดงนะคะที่จะมาร่วมเดินขบวนกับเรานะคะซึ่ง
ผมมีทัศนคติที่ดีมากๆเพราะว่าเราเกิดมาจากตรงนี้ใช่ครับ
มันทำให้เราหมดไฟหรือยังไงไหมพอโดนขุดไม่เลิกเลย
แน่นอนว่าหลายๆคนก็กำลังรอคอย
เรื่องมันหายไปแล้วก็โดนขุดมาใหม่อย่างพี่
ค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะต้องบอกเลยว่านะฮะกิจกรรมในฮอลของใกล้เริ่มจะจริงแล้วเพราะฉะนั้นถ้าใครที่ถ่ายคอนเทนต์เสร็จแล้วนะฮะเหล่าบรรดา creator รวมถึงศิลปินนักแสดงนะฮะสามารถที่จะ
ผม ผมจำได้ว่าตอนที่ผมสัมภาษณ์ครั้งนั้นน่ะ ผมก็พูดไปเหมือนกันว่า ความผิด จะผ่านไปนานแค่ไหนก็คือความผิด ผมยินดีขอโทษทุกเมื่อ
เข้าไปร่วมงานภายในฮอลได้เลยตอนนี้นะคะ
แต่ว่า ถ้ามาเพื่อกลั่นแกล้งอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็อาจจะต้องให้ทางผู้ใหญ่เขาจัดการนิดนึงเพราะว่ามันอาจจะส่งผลกระทบต่องานหรือว่าต่อต่อตัวเราได้ในวันนั้นหรือแม้กระทั่งต่อครอบครัวผมด้วยซ้ำต่อคุณพ่อคุณแม่อะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นผมว่า
Non-stop นะฮะ ดิฉัน stop ไปแล้วนิดนึงเมื่อกี้เพราะว่าบิว ใช่ แล้วค่ะ
ก็ให้มันเป็นไปตามความเหมาะสมและความถูกต้องผมยินดีน้อมรับอยู่แล้วครับ
อ่าในขณะนี้นะคะก็สามารถถ่ายคอนเทนต์อะไรกันได้เลยแล้วเดี๋ยวเราจะได้เข้างานกันไป
แต่จริงๆหลังๆอะคือมันเป็นแอคหลุมใช่ไหมที่ที่เอามาโพสต์เอามา
จริงๆอะผมไม่เห็นและผมไม่ทราบเลยแต่ว่า
ฟังการประกาศผลรางวัลแล้วก็มาชมโชว์กันนะคะก็บอกว่าโชว์นี้เนี่ยนอกจากนักแสดงศิลปินต่างๆ creator ก็มีโชว์ของเขาด้วยใช่ค่ะ
เขาน่าจะเป็นชาวต่างชาติมั้งครับ ที่ว่าผมมาเดินไปคุยกับเขาดีๆแต่ว่าเหมือนเขาพูดเป็นภาษาบ้านเขาแล้วเราไม่เข้าใจ
ใช่ครับทาง ต้องบอกเลยว่าวันนี้จะเป็นการประกาศรางวัลนะฮะ
แต่เหมือนเป็นคำด่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
ทั้ง
แต่ถ้ามันอืมอ่าต่อ
สิบเจ็ดสาขาด้วยกัน
ซึ่งซึ่งพอเห็นอันเนี้ยผมแอบเสียใจนิดนึงอ่ะเพราะเราเดินไปหาเขาเราเดินไปหาด้วยความยิ้มแย้มอ่ะ
มาร่วมลุ้นกันดีกว่าว่าสิบเจ็ดสาขานั้นใครจะได้รางวัลอะไร ถูกต้องแล้วค่ะ
แต่กลับกลายเป็นว่าเขาพูดไม่ดีกับเราอะไรอย่างเงี้ยครับอันเนี้ยก็เลยให้ทางค่ายเขาจัดการดีกว่า
รอลุ้นกันเลยนะคะว่าพี่โตโต้เป็น creator ที่คุณชื่นชอบเนี่ยจะได้รับรางวัลหรือไม่ในวันนี้แต่จริงๆก็เป็นแค่เขาเรียกว่าผู้เข้าชิง
ถ้ามันล้ำเส้นมากเกินไปคิดว่าจะต้องต้องให้ผู้ใหญ่ให้กฎหมายเขาช่วย
ใช่ครับเพราะว่าที่ผ่านมาตั้งแต่วันนั้นมา
เนี่ยก็ สุดยอดมากๆแล้วนะคะถูกต้องค่ะในช่วงนี้ขออนุญาต
ห้า สี่ห้าปีได้แล้วมั้งครับ
wrap up
ผมเห็นมาตลอดแต่ผมไม่เคย ทำอะไรเลย
wrap up รางวัลนิดนึงได้ค่ะมีอะไรบ้างคะ
ผมว่าผมปล่อยดีกว่าเพราะว่า
ได้แก่รางวัล Best of Gaming รางวัล Best of Sport รางวัล
มันก็ส่วนหนึ่งมาจาก ความผิดเราด้วยที่เราพลาดอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่า
Best of Education
ถ้าอะไรที่มันเริ่มเกินไปมากๆแล้วอะไรอย่าง
รางวัล Live Streamer of the Year
เงี้ยครับ อาจจะต้องขออนุญาตให้ทางผู้ใหญ่เขาจัดการอะไรอย่างเงี้ย
รางวัล TikTok Creator of the Year
จริงๆมีดำเนินคดีกี่เคส
รางวัล Best of Beauty
แล้วคริสที่แบบ
ผมพูดจริงๆว่าผมไม่เคยดำเนินคดีเลย
Fashion รางวัล Best of Entertainment รางวัล Social Impact Partner of the Year
ที่ผ่านมาสี่ปีหรืออะไร เงี้ยครับ ผมว่าผมน้อมรับแล้วผมยอม
รางวัล Best of Food
ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้เป็นตัวผมเลยนะสิ่งที่พูดมามัน
รางวัล Inspiring เอส
ไม่ใช่เลยอะไรเงี้ยครับแต่ว่า
เอ็ม อี of the Year รางวัล Rising Creator of the Year
พอ มาเมื่อที่ผ่านมาเนี่ย
รางวัล Popular Creator of the Year แล้วก็ยังมี
มันเป็นวันคอนเสิร์ตเราด้วยอ่ะ แล้วเรากำลัง happy กับคอนเสิร์ตเราอะไรเงี้ยครับ
รางวัล Viral Song of the Year ที่ของเรานี่เขากำลังกำลังจะลงมานะคะ
พอมันมีมาเราก็แอบจึกนิดนึง ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวเราให้ทางผู้ใหญ่เขาจัดการดี
รางวัล Celebrity of the
กว่า
แสดงว่าที่ผ่านมาเราก็ยอมรับที่จะแบบรับผลกรรมจาก
Year นะคะรางวัล International Song of the Year นะคะ
ที่เราก่อ มาก่อนหน้านี้ด้วย
รางวัล Artist of the
ผม
ในเรื่องที่จะไม่ก่อ
Year และรางวัลสุดท้ายคือรางวัลสุดยิ่งใหญ่ประจำปีนั่นคือรางวัล Creator of the Year นั่นเองค่ะ
ผมไม่ยอมรับว่าสิ่งที่ทุกๆคนพูด มันเป็นความจริง แต่ผมยอมรับว่าครั้งหนึ่งผมเคยพลาดเพราะว่ามีคนมาแซวเราอ่ะมีคนมาล้อเราทุกวัน
มาว้าว
คือ เราจะเป็นเพศสภาพไหนอ่ะผมไม่ติดว่าใครจะมองเรายังไง แต่การที่เราโดนล้อโดนแซวทุกวันนะครับ มันต้องมีอารมณ์บ้างในช่วงนั้นแล้วผมเด็กมากตอนนั้นอะไรเงี้ยครับ ซึ่งผมว่าตอนนี้ผมไม่ได้เป็นแบบนั้นแล้วใช่ครับ
หลังจากนี้ต้องระวังเรื่องคำพูดอะไรอย่างเงี้ย
ผมระวังมาโดยตลอดเลยนะตั้งแต่วันนั้นมาแล้วผมเชื่อว่าไม่มีพลาดอีกเลยใช่ครับ
บางคนชอบทักผิดอยู่เรื่อยเลย
ว่า
เขาสลับกันระหว่างดิฉันกับน้อง
ครับ